สบายดี เพิ่งอากา
สบายดีอาริต้าสาวผมยาวมื้อนี้พบกับซ่องเออพบกับซ่องเออ นี่ยังวะ ซ่อง pherng akoy <laughs> เจ็บเลยหมดมาจาก มื้อนี้เฮามาอึกกระทึกกันอยู่สวนเนาะทุกคนหลังจากที่คลิปเฮาเงียบหายไปแต่ต้นแล้วเนาะมื้อนี้ เอื้อยเฮาก็ได้มาลิ่นเนาะกับไอเอื้อยบ่ว่าจะเป็น ไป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  ไปไป บ่ว่าจะเป็นอาริสเออแมทแล้วก็ไอตีเนาะแล้วก็ คนงานของอลิสหรือว่าเป็นป้ามาหลิ่นนำเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิพากันขี่เจ็ตสกีเออมื้อนี้เฮาสิใส่สุดนี่หลิ่นน้ำเนาะ เฮาใส่ส่งอยู่ มื้อนี้ทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นลายคลิปเนาะ ช่องยูทูบเบอร์มีหกช่องถ่ายสถานที่อันเดียวกันมื้อนี้บ่ฮู้ว่า ไผสิเอาลงแหน่ อันนั้นก็ ช่องโจ้ลาวใต้เนาะทางนั้นก็ช่องนางน้อยอลิสชาตาตีบอลันเอ็มที
ฟิลคืออยู่ทะเล
feel แบบเออคืออยู่ทะเลแบบเออแบบ เอาเอาไวน์มาน้อง เอาไวน์มาจิบ
เอาไว้มาที่ตรง
<laughs>
แต่บ่เห็นเฮาเนาะ
มาทุกคนลงมา
เบิ่ง
โหอลันโหโหโหเอาเอา เออเอา
คืออยู่ทะเล
ขี่ยังก่อนแม่จะบอกนะ
สปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ท อะไรทุกคนตอนนี้ อารันเพิ่นได้โซฝีมือการขี่เจ็ตสกีแบบบ่มีไผเห็นมาก่อนเนาะในบ้านน้องเห็น <laughs> แล้วก็น้องสาวเพิ่นบ่แม่นน้องสาว แฟนแฟน
ไปหาแฟนนะ
แฟน เดี๋ยวเราจะไปหาแมนนอเป็นอย่างคือหนังอยู่ดิ เป็นอะไรเกาะ
อะไรยังไง
ทักทายทักทาย
สบายดี
โอ้ เป็นยังไงมาจังได้เลยนี่
มาลินนี่แล้ว
มาลิน
เอาโทรศัพท์ไอ้อยู่ใส่
โทรศัพท์เจ้าถึงพูดอยู่ในพระพรหมบ่ เป็นยังคุณมาลงลินน้ำ
ยันเปียกหนาว
หนาวมานอนบ่หรือว่า ไปกับ
บางที บางทีกลับบางทีนอน
ทักทายแล้วบ่กล่องเฮา
ทักทายแล้ว
ทักทายเนาะว่าเบิ่งแฟนเจ้า
มาแล้ว ปิดไปดูฮะ
เบิ่ง
<laughs> ปิดไปเบิ่งดูฮะ
อยากถามว่า ในการที่แฟนเจ้าขี่แบบนี้จะมีความ ความแบบความเป่าปื้มอยู่บ่ <laughs> หรืออะไร
มันลื่นหมู
ฮะ
ไอ้หยังก็ลื่นหมู
<laughs> มันลื่นหมู่อะ มันบอกคือหมู่นะแฟนเพิ่น
อีหยังก็ยังให้แตกต่างหมู่หั่นนะ
ไปแม่ลงไปขี่นำกัน ไปเฮาสิพาเจ้าขี่ไป
อืม
ลงไปรีน้ำไปเฮา
บ่
โอ้ยสิซื้อให้ดอกโตสิบสามโตสิบห้าพัน
<laughs>
เพิ่นบ่ได้ถือมาสลิป
ไอ้เขาดิ no no
เนาะเฮาก็สิพามาเบิ่งแขกของเฮาเนาะป้าเอาเอาผู้ทำอิฐก่อนแม่เฒ่าเฮาเนาะป้าแม่เฒ่า คือรวยแท้
เออเพราะว่าได้ลูกเขยคนรวย หลานเขยรวย
รวยแต่เครือ
เออ
เอาเลยบ่คำนี่
เอาเลย
ขาดองบ่เอาแม่นบ่
บ่เอา
น่าเอ้ยยิ้มไปเบ้ย
เอาคน
เอาแต่คน
เอาแต่คน
เอาแต่คนเนาะ
หัวใจ
เนาะ
เอาหัวใจ
น่ะ แม่มาจับมือนะ
<laughs>
แม่
เออ
เออ
อ่าไอ้เพิ่งว่าโอ้เม็ดเท่าตู้นี่ได้ใจขนาดนะ
เออแต่เข้าใจแล้ว
มาผู้ที่สองนะ
แม่เพิ่นมาแต่โรงเรียนนะ
สบายดีแม่
สบายดี
แม่แล
แม่แลมาแต่ไสเป็นไผ
มาแต่เซโน
เออดูเห็นปะล่ะ
เป็นไผเป็นคนเห็น
อยู่น้ำอลิส
อยู่น้ำเฮ็ดเวียกเนาะซอยเวียกเนาะ
คนขายเครื่องโดย
มากับไผแน่มื้อนี้
มาเที่ยว
มากับอลิสอาตี
อาตีลูกลูกสาวบ่เออไผก่อนลูกสาวชื่อนั่นแหละก็
แพตตี้ เออ ซื้อนางถวย
แม่เลี้ยงอลิส
นางถวยอ่ะคือตั้งชื่อถวย
โดย ตั้งให้แล้วอยู่เฮือนบ่มีถ้วยก็ตั้งชื่อถ้วย
ลูกสาวเนาะลูกสาวซื้อถ้วย
น้องซื้อบ่วงบ่
โดย
น้องน้องว่าน้องซื้อบ่วง
น้องซื้อเค้ก
ซื้อเค้กอ้าว
โดย
ถ้วยกับเค้ก
อ่ะขนมถ้วยกับขนมเค้ก
เอ
เอ
เออ
อซื้อขนมเนาะ
อนั่นเนาะ โอ้
โดย
โอ้ยบอกขนมถ้วยเลยก็แหละ
จะหูจักต่างมาไปเนาะ ขนมถ้วยแล้วก็แล้วเหรอ
คนต่อไป
เออ
คนต่อไปเนาะไอายเคยของเฮาเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขออนุญาต
โตโต
ฮะ
รับแนวสิงโตสิงโต
เริ่มต้นสิงโต
สบายด
นะ
ี
สบายดี
โอ้อ้าวแนะนำ
เออ
เน็บเลย
แนะให้ให้แนะนำได้เลย
เออสบายดี
ยังบ่จือยังบ่คุ้นหน้ากันอยู่บ่
บ่ยังยัง เอฟ ซี บ่เถื่อกับบ่ฮู้จักแน่
อ่าขอแนะนำตัวสื่อตี
เป็น
เป็นอ่า
เออ
security ของอลิส
เอ๊ะ
กาดกาดกาด
เป็นกะ ว่ายังว่าบ่ได้เนาะเนาะ
อ่าฮอดมือมันก่อนจังเว้าอืม
คือบ่ลงไปลิน
มื้อนี้บ่อยากเปียกหนาวๆหน่อยหนึ่งรู้สึกหนาวๆแม่น
หนาวเนาะ สีผิวเขียวเข้ม
เขียวเข้ม
เขียวเข้มเนาะ
เข้มคือกันเลย
อืม
รอรอ
คือการกับเจ้า
คอยดำโพด
สูตร
นี่แหละทุกคน
อ่า
สูตรเดียวกันเลยเนาะอัน
นี่แม่แป้งนี่
สบายดีสบายดีไปเบิ่งเสียเบิ่งเตะบาน
จะไปเบิ่งบ้าน มือวันอันนั้นไปเอาเด้อเสือเด้อ
ไปเปิดเตะบ้านมา
แมนโอเอาหั่นแหละเนาะ
อืม
ไปเบิ่งอาณาอันทีมดงกึมกับ
ดงกึมกับ
ว่าว่า
มิตรภ
มิตรภาพ
ผู้ไทย
าพ
พัฒนา
เทมดงกึมบ่
เสมอ หนึ่งประตูต่อต่อหนึ่ง
เสมอ เอ
หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
อ
คนบ่ใหญ่จะคือ
เสมอ
เสมอ
เพิ่นไปเสียลูกหลานเพิ่น
ดีเจอหมดดงกึมเตะได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ว่า
แล้ว
ดงกึมนี่มันบ้านเพิ่นเด้
ซั่น
บ้านเรา
พลังใบอีกไหมวะ
ก็ว่าในว่าดงกึมเป็นบ้านแม่แป้งว่าซั่น
บ้านแม่แป้ง ดงกึมค่ะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของแม่แป
บ้านเกิดเราเราก็ไปเสียเนาะ
ง
แม่แป้งมักเบิ่งบ้าน
มาก
มักเตะบ้านนำอีก
มาก
เออเราว่าสิลงเตะเองบ่มื้อน่ะเมื่อยแฮงเลย
สิเด้ เด้อ
แม่แป้งยังลงเตะเองบ่ได้เด้อ คัก
โย่บ่ใครเตะเตะบ่ได้ก็บ่เตะ
เมื่อยอีหลีเตะบ่ได้
เออ
เอาบ๊อบบี้
วัน วันจันทร์น่าจะบ่แดดเนาะวันจันทร์เนาะ
มาเห็นมา
บ่แดด
ไฮรีไหม
ทักทายมาทักทายสบายดีมา
ไอ้เลิศคนเก่ง
มาได้ไหมลูก
มา
อืม
มาพี่
สบายดีไหม
สบายดีไหมสบายดีก่อน
สบายดี
ดี
ว่านำ
ว่าดังๆว่าดัง
สบายดี
คอยซื้อ
คอยซื้อได้ได้ลูก
แนมกล้องไง
ซื้อยังก็
ยังเคินกล้อง
บ๊อบบี้ ห้ามหน่อยหรือห้ามใหญ่
ยิ้มเว้ย บ่ยิ้มแน่
ห้ามหน่อยหรือห้ามใหญ่
ไม่เท่าบ่ปลื้มบ่อ้ายบ่ยิ้ม
เงียบกิ๊บ
นี่แหละ
นี่เด้
บรรยากาศแม่ตาเด้ซะแม่ตาเป็นคนเบิ่งมื้อนี้ยังบ่ได้ขี่
ทุกคน มาหาแม่เนาะบัดนี้
สบายดีสบายดี
โอ้อีเมก็ใส่ทองอีก
วันนี้
เราจะมาเป็นคนรวยหนึ่งวัน
รู้ <laughs> บ่หอดหนึ่งวัน
ด้วยหนึ่งชั่วโมง
<laughs> ประมาณหนึ่งชั่วโมง <laughs> เดี๋ยว
กับแม่เฒ่า
เดี๋ยวเขาก็มาเอาคืน
อันนั้นแม่อันนั้นเจนะเจเจเวียงเออ <laughs> เจเวียง
เขาจะบอกว่าไปอยู่พุ่นละรวยขึ้นกับบาทบอกว่า
เออ
ไปอยู่ติดเดียวก็รวย
ปาลีน้ำ
ลินไม่ได้
เออคุณแม่เล่นไม่ได้
ลินไม่ได้
คุณแม่เมมา
<laughs> พี่น้องมายามหลาย
พี่น้องมายาว
<laughs> ลินมา
ปะปะ
ให้ลูกๆซะลิน
ตาขี่นี่ไม่เลยตา
ไม่ได้เบิ่งลูกๆลิน
อ่าล่มเลยค่ะมา
อ่านี่ป่ะ
เล็งเลยเล็งเลย
นี่นี่นี่สิพาไปเบิ่งสาวถวย อ่ะทุกคนเฮาสิพามาเบิ่ง
พี่พี่ขี่เรือพี่ ขึ้นไป
เอาไปทำการซะ
คุณออกไปเลย
ให้เฮาขี่ไปนี่เลย
เออสัมผัสขี่เรือขี่เรือสัมผัส
ตอนนี้เฮากำลังล่องเรือไปเนาะ
เอาขี่ได้ไหม
ขี่ได้ได้จะเอา
ท่านผู้ชม
อ่ะเนาะเฮามาหา
อ่าบริมา
สาวมาจะใช่นี่
สบายดีอลิสสาวตาตี
อย่าลืม
อย่าลืมมาอีกแล้ว อย่าลืม
เจมส์สตอรี่เจมส์สตอรี่อย่ามาโฆษณาช่องนี้เลย
เออ เป็นนายอลิสมานี่ยามาพี่
ยับมาพี่
นี่ไม่นี่
ได้เจอกันดน
เดี๋ยวนี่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 ก็ได้ว่าเป็นยัง
ไปเจอได้ไปเจอกันดน ระวังมันเหี่ยเด้
เป็นยังบ่เจอกันโดน
บ่เฮียบ่เฮีย บอกเขามาว่าเป็นอะไรเนาะกลับมาเฮ็ดซ่องแล้วบ่หรือใดๆ
เจอกันตอน เออ
ทุกคน
เริ่มแล้วเริ่มเฮาเริ่มถ่ายคลิปเริ่มอ่ะนะ
เริ่มปฏิบัติการ
เอา เริ่มแล้วเพราะว่าหน้าเฮาก็ไข้ขึ้นแหละตะกี้หน้าเฮามันแบบมันลอกมันเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดหั้นนะเฮาก็บ่กล้าสู่กล้องปานใด
เออเออนะเนี่ยลืมบอก
เฮาก็ลืมบอกว่าเฮาไปโป้ซิวเด
ที่ได้ยิน เอออยากถามว่า ไปอยู่พุ่นเป็นอะไรการค้าขายดีบ่ หรือว่า
เออเดี๋ยวนี้ก็ดีอยู่มื้อวานมื้อซืนนี่ก็คนหลายเด้เพราะว่าคนนอกเขาก็เข้าไปซื้อได้ขายพัดลมได้ขายหม้อ
เดี๋ยวนี้อันอุปกรณ์ในห้างอันที่ขายดีที่สุดนี่แม่นหยัง
อุปกรณ์มัน มันคือกันเบิดเลยมันบ่มีอันใดแบบที่ว่าขายดีแบบเป็นที่พิเศษหั้นนะ
แบบว่าเออ อืม
กะสิเออกะสิประมาณพัดลมพัดลมน้อยแบบราคาบ่บ่สูง
อืม
ราคาสามร้อยสี่ร้อยบาท
เดี๋ยวนี้ อ่าโปรโมทโปรโมทห้างบ่วเออเดี๋ยวนี้ห้านเฮามีเครื่องเข้าหลายแล้วจังซั่น
สินะ แม่นเฮาก็เดี๋ยวนี้เฮาก็แบบโฮมเงิน อันนั้นซื้อเครื่องเข้าห้านให้มันเต็มหน่อยให้มันมีครบเบิดหั้นแหละให้ลูกค้าอยากได้หยังเฮาก็จึงแบบได้ขายให้ได้มีมีเครื่องที่แบบลูกค้าที่ต้องการหยังหั้นนะอืม
ฝากทาง เอฟ ซี เบิ่งจากช่องที่หายไปแต่โดนๆ
<laughs> ซิวแห้งน้ำกับผู้นี้แบบบ่หนาวผู้นี้ไปเลยบ่ลงน้ำบ่
ฝากช่องได้แม่เออ
อ่าโอ้เสียงอันน่ะ <laughs> อันอยากบอกทุกคนว่าเดี๋ยวนี้เฮากลับมาถ่ายคลิปคือเก่าแล้วอยากฝากทุกคนนั่นฝากไปติดตามอลินเด้อ
กดไลค์กดแชร์
ฝากไปกดไลค์กดแชร์
โฆษณา
อันน่ะบ่ข้ามโฆษณาให้เฮาแหน่เฮาก็ยังบ่ทันได้มีรายได้หยังก็ก็มันผ่านแหละแต่เฮาก็บัดมันผ่านแล้วเฮาก็บ่ได้เอาคลิปลงเด้บัดนี้ช่วงนี้เฮาก็แบบหน้าเฮาก็ไคแล้วเฮาก็สิกลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าเฮาก็สิพยายามเอาคลิปลงอาทิตย์หนึ่งให้มันได้ประมาณ สามสี่ คลิปหั้นแหละก็สิบ่ได้บ่ได้คุมื้อเพราะว่าเฮาก็มีมีแนวเฮ็ดมีเวียกหั้นนะนั่นแหละก็สิพยายามเฮ็ดหั้นแหละก็ให้ทุกคนติดตามหน่อยเด้อ
เออ
อ่าโอเค
ฝากติดตามอลิสชาวตาตีบเอื้อของอลิต้าเนี่ยเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกะกลับมาเฮ็ดคลิปเลยเด้อีหยังอีหยัง
อ่ะ ไป
ซิวโบนะนะ
เอออ้าวก็แบบ
อ่ะเจ้าพายุเจ้าพายุเสียวขนาดเนาะ
นี่นะทุกคนบรรยากาศอยู่สวนเฮาก็แบบสิแหละต่อไปเฮาก็สิได้
บรรยากาศดี
อย่าลืม
ลิน
เออมื้อนี้เฮามาลิ้นสวนเฮาก็แบบเออดีใจเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาลิ้นอันแบบลิ้นน้ำลิ้นขี่เหือมันนี่ดนแหละเนาะ
ลินน้ำ แล้วก็บ่ได้พบอ้ายเออน้องเด้
ตั้งแต่พูดแหละตั้งแต่ปีใหม่พูดแหละ อ่า
ถือว่าพักห่อนได้มา
มามื้อนี้พักฮ้อนเพราะว่าแต่เทื่อเฮาก็แบบเคลียร์เวียกเคลียร์งานมันก็บางๆลงแหละเฮาก็มีเวลาได้มาลิ้นหั้นแหละแต่กี้เฮาก็บ่ได้มาเพราะว่ามันก็เวียกมันก็ยังบ่ลงโตปานใดว่าเฮามือใหม่เด้เฮาก็ยังได้เคลียร์หยังหลายอย่างมาลิ้นมื้อนี้ก็ม่วนม่วนหลาย
ม่วนเนาะ
ม่วน
มีมีหยังมาฝากน้องในมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้เอาหยังมาเลย
ตำบักหุ่งให้กินแหน่อยากกินฝีมือเก่าๆ
ตำบักหุ่งก็ได้ตำบักหุ่งได้ตอนแรกมีสั่งสรรค์บ่มีเออเดี๋ยวสิตำบักหุ่งสู่กินละกะซื้อซื้อขนมอันที่ที่อีแม่มักกินค่ะก็ซื้อมา
แล้วมากินขนมเนี่ย
มากินขนมทอดอยู่เซโนแล้วมันมันมีแจ่วเด้มันมีแจ่ว <laughs> เออจำไปอยู่โอเคอ่ะมันมีมันมีแจ่วใส่มันมีแจ่วอันใบเตยแจ่วเผือกแจ่วอันนม
ขนมจืนขนมทอดหั้นนะ
ขนมจืดนั่นแหละเออแต่มันมันแซ่บนางมัก
เออเพิ่นซื้อมาฝากแม่ว่าแซ่บแม่อยาก
นางมัก
ซื้อมาแล้วตอนนี้ก็เออเบิดแล้ว
เบิดเลยใช่ป่ะ
เบิดแล้ว
แล้วก็ซื้อยำยำสลัดมาเนี่ยตอนแรกเขาก็จึงยำกิน
เออ
โอเคเดี๋ยวเบิ่งทุกคน
โอ้โหป้าสาวๆพุ่นน่ะเออเออเฮ็ดไว้สิเฮ็ดไว้สิแท้ๆอยากแตะอังเนี่ยเอ้ย
ไป เอ๊ะ
เอ้ยมาเฮ็ดอันนี้ <laughs>
เห็นไปได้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 คนนั้นก็ถาม
คนมีแฟนน่ะเนาะทุกคนเบิ่ง คุณได้เพิ่นก็อุ้ยเป็นหยังอุ้ยเฮ็ดอันใดนี่แบบผู้หญิงก็ทำท่าแบบเออบ่ฮู้จักหั้นน่ะเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเออ
เป็นอะไรเธอ เอาก็มายืนแน่ ลองยืนแล้ว
อ่ะทุกคนนี่นี่
ยัง
มาพบกับ
มามาใกล้ๆให้สัมภาษณ์
น้องสาว
สัมภาษณ์แต่ละคนจัง
ที่ว่าน้องเพิ่นเฮ็ดช่องใหม่เด้อ่า ฝากติดตามเนาะสบายดีแล้ว
สบายดี
น้องน้อย
สบายดีสาวน้อย
น้อยสาวลาวบ่หรือว่าน้อยน้อยแต่สื่อบ่
เนาะ น้อยสาวลาว
ไอ้
น้อยแต่ซื่อ
นี่เด้อ
น้อยสาวลาวเนาะเอออย่าลืมไปติดตามเด้อเนาะ
เอ๊ะ น้อยสาวลาวเนาะ
เฮ็ดช่องไหนบะ
แม่นเฮ็ดช่องใหม่
มีแต่ยูทูบเบอร์อยู่ไกลตู้กูนี่เนาะ
ฝาก
กูก็สิดับแล้วเดี๋ยวนี้
ฝาก
ยูทูบเบอร์
นะ
บ่มีแต่คนมาฝากช่องนำเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เจ้าของช่องก็สิดับแล้ว
คือว่าว่า
มาพึ่งบุญบารมีเด้
คอยพวกเขาด้วยว่าลงว่าด้วย
<laughs> อ่า ทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะว่าอันเกี่ยวกับเรื่อง
ขอโทษลูกขอโทษแทนคอยขอโทษ
ดราม่าเนาะอยากให้กับขอโทษเนาะขอโทษ เอฟ ซี เนาะถ้าเว้าผิดพลาดประการใดเฮ็ดให้ เอฟ ซี บ่พอใจเนาะเฮาก็สิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเฮาก็สิพยายามเปลี่ยน
ตัวใดคือบ่ทัน
แล้วหมาต้องไปเวียดนาม
นั่นแหละทุกคนมีหยังก็ให้อภัยกันเนาะคอยเว้าคอยว่าคอยร่วมกันหักแพงกันโอ้ยย่านเด้ย่านตกเด้
ไปเวียดนามแล้ว
<laughs> มามาไผอีก
บอ
เด้
นี่แหละทุกคนเนาะ
อย่าลืม
เอาด้วยบรรยากาศเอาเอา
ฮานา
ฝากอีแหละเอา
อ่า
ฝาก
อย่าลืม เอฟ ซี ไอ akoy แล้วก็ เอฟ ซี อาริต้าสาวตาตีแล้วก็อา
อ้าว อ้าว
ริต้า
อาริตาสาวผมยาว
รวมกันเลยนะวันนี้นี่นะรวมกันเลยสองคน
มาซ้อม
อัน
เลย
เจ้าไหนอลิซาผมยาว
ไอโจโจ้ลาวใต้เนาะฝากไปกดติดตามสาวน้อยหน่อยเด้อ
อ้าวอย่าลืม
บอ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 ฝากก็ได้
<laughs> เรียกว่าอย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืมนะทุกคน
เจ แอล Story เพิ่นว่า
อ่า
อาริตาใส่ส่งอยู่เด้อนี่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 มันเห็นกับบ่เป็นหยังเนาะมาเฮาสิมา
จะกินอันนาอันนา akoy ลอยน้ำนะตอนนี้นะ
สัมภาษณ์สาวเนาะสาวถ้วยเนาะ
สาวเซโน
สบายดี
เออ
จะเห็น akoy ลอยน้ำ
น้องซื้อถ้วยเด้อ
เออ
สวยเลยบ่
โดย
เป็นตาใส่น้ำหวานเนาะ
<laughs> หาแม่ตั้ง
<laughs>
<laughs> แปะคือกันเฮาก็โสดโสด
โสดบ่ โสดบ่ เออโสดเนาะโสดเนาะ
อ่าเฮียนอยู่ห้องใดแล้ว
เรียนอยู่
อ่ะแนะนำเบิ่งว่าเดี๋ยวนี้ให้อยู่ไสเฮ็ดหยังแล้วก็
มาจะเถื่อเลย
อ่า
เป็นลูกของแม่แหล่
ตอนนี้น้องอยู่บ้านเจริญสุข เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต
อายุจักปีแล้ว
อายุสิบหกสิบเจ็ดปี
สิบหกสิบเจ็ดปีเรียนห้องไหนออกบ่หรือไหน
ยังเรียนอยู่โรงเรียนมศไชยเพชร
มไหนขึ้นมไหน
ปีนี้ขึ้นมหก
ปีนี้ขึ้นมหกเนาะ
โดย
อ่าเป็นลูกแม่แหล่ก็ว่าไป
ลูกแม่แหล่แหล้วเนาะทุกคน
แม่แหล่เอฟซีไออากอย
เอฟ ซี อยู่นะฮะ
แม่แหล่
ไม่แลพูด
เออ
เอฟ ซี
อ่ะก็ได้ว่าเจ้า เอฟ ซี แล้วแม่แม่แหล่
เอาเบิ่งเบิ่งคือกัน
เบิ่งคือกันเป็น เอฟ ซี ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะทุกคนเนาะ
นี่แหละ
ตัวนี้ก็สิอานาเป็นลูกของแม่แหล่เป็นอานา
ว่าถึง ว่าถึงครูหักด้วย
ลูกสาวหล่า
ครูหักด้วย
ลูกสาวหล่าป่ะบ่แม่น
อ่ะทุกคนเฮาสิปิ่นบรรยากาศไปหาคู่หักเนาะบัดนี้เนาะคู่หักแห่งปีเนาะเสือบัวอีกได้น้ำผา
ไปลงมา
แปลว่าผู้สาวก็เอ้ยข้อยขี่บ่เป็นนะขี่แนวไหนนะเอ้ยข้อยย้านตกเด้แฟนก็เอ้ยแนวนี้แนวนี้
บรรยากาศดีว่าด้วย
บรรยากาศดีทุกคนดินน้ำยามแลงเย็นๆเนาะ
เบิ่งว่า
มื้อนี้ก็ต่างอบอุ่นนะ โอ้อีปากะนั่งซิวๆหมู่อยู่เทิงโห เพิ่นก็ดีใจและลูกหลานมาเต้าโฮมเนาะหลายคนเนาะมามื้อนี้ แขกก็มาสองสองเฮือนสองบ้านพู้นแหละ แขกมาแต่เพิ่นเมื่อแล้วตอนนี้เนาะ โอ้เพิ่นสิขี่ ขี่ <coughs> บรรยากาศดีทางน่ะก็สิเป็นเฮือนเฮาไต่ไฟเนาะ ซิวๆชีวิตบ่มีหยังหลายเนาะมีแต่แบบ เฮ็ดคุมื้อนี้ให้มันมีความสุขแล้วก็พอนะทุกคน
วันนี้เป็นตัวแทนก่อนเด้อ
<laughs> อ่าหลังจากนี้ก็ ต่อไปช่องไอ้เผิงก็สิเป็นช่องของอาริตาเนาะเพราะว่าไอ้เผิงเราสิบ่เข้ากล้อง <laughs> ไอ้เผิงรู้สึกผิดว่าเออเฮ็ดหยังไปก็ เอฟ ซี บ่มักบ่มักก็มีแต่สิพยายามแบบว่าเออเปลี่ยนปรับ
ปั๊บ
แล้วก็
มีฝาดก็ขอโทษ
ผิดพลาดประการใดไอ้เผิงก็ฝากขอโทษขออภัยเนาะเราก็สิบ่ได้เข้ากล้องแหละประมาณนี้ เราสิให้อาริตาเข้าแทนเนาะทุกคนฝาก เอฟ ซี ไปกดติดตามอาริตาสาวผมยาวเผื่อไปฮอดแสนซับภายในท้ายปีนะทุกคนอาริตาสิพยายามเด้อเพราะว่าตอนนี้ก็มาฮอดครึ่งแสนแล้วห้าหมื่นปลายสิเขาหาห้าหมื่นห้าพันแล้วทุกคน นะทุกคนอันนี้เฮาก็สิมาสวีทเนาะเฮาอันนี้บ่แม่น pherng akoy เด้อทุกคนอันนี้จะเป็นคนงานหรือว่าคนบริการเฮาเนาะเฮาจ้างมาพายเรือเนาะ <laughs> มาทุกคนไป สวีทกับ ไปทุกคนไปพายเรือหลินเนาะ <laughs> ไปพาไปเบิ่งบรรยากาศ นี่
สบายดี สบายดี ให้ละน้องด้วยเลยตะ
สบายดีอย่างเดียว อาลันมาอ้อมทางนี้แน่
บอกดู
บอกว่าอะไร
ปิดกองลังแต่ว่า
ตอนนี้น้องน้อยสิลองขี่เนาะไปเลย ปีนก็สิเป็นยังอ้ายไปแล้ว น้องน้อยเพิ่นลองขับครั้งแรกนะทุกคน
เฮ้ยก็ได้กระเป๋าห้อยขี่นี่เจ้าเรา มาเอาหัวเข่า ลองน้ำเนี่ยเบิ้ง
อันนี้เฮ็ดอันเฮ็ดถ่านะดู
ฮะ
ถ่ากบเพิ่นตอนน่ะ
หากลมเลยนะ
ถ้านางเงือกลอยบ่
แล้ว เออถ่านางเงือกถ่านางเงือก
นี่นางเงือกชลบุรี
ลองเบิ่งถ่านางเงือก
ฉันจะถาม หากบ
ขี่บ่เอาขี่สองคนสิไปขี่เจ็ตสกี
ไปไป
เจ้าขี่ก็ไม่ตีเด้อ
โมลงน้ำบ่ โอ้ยยันหนากันละบาด ขอโทษขออภัย หมูไปเอาเครื่องมาได้
เอา
ยาม
เพิ่นเอา
ขี่
แลง
เครื่องมาบ่
สองคน
เครื่องก็มีแต่เครื่องหมูแหละ
หมูเอาข่อยบ่ได้เปียกเด้ข่อยก็ใส่ตัวเก่า หมูไปเอาเครื่องมาจากตัวเลย
ตัวเก่าจะได้ก็เปียกเลยเด้นี่นะ
เปียก
เปียก
อ้าว พาไปเอาเครื่อง
ปิดปิด
เพิ่นหันไปเอาข่อยบ่ได้เปียก
มันไม่สอนเลยนะ
แค่น้อยเดียวหนึ่ง
บ่ หัวปลากระเทียม
ตอนนี้เราสิพากันพายเรือไปหลินเนาะป้าแมท ปินมาเบิ้ง โอ้เดี๋ยวนี้เออแมทกันหนาเนียนเลยเด้
No ลอยน้ำบ่ได้เป็นเด้อ
ร้อยหน้าบริเป็นตายเลยจบ
เออพอดีได้เอา
เออแมทหนาเปลี่ยนหมดทุกคนเพราะว่าเออแมทเราไปถอนแขวถอนแขวแล้วก็ไปดัดแขวให้ยิงเบิ้ง
เฮ้ยสาวยิงหัว
หน้าหน้าก็ใส่อันต้องแล้วเดี๋ยวนี้ว่าสาวลาวขาก็ขาวๆได้ อาริตาเป็นผู้หญิงที่มีคนขา
ขานั้นขานี้
คือผู้ชายซูซี่ป่ะนี่
เบิร์ดเลยเสือน้ำยังอุ่นเลย
เสือเบิดละทน
เอ๊ะเพิ่นเหยียบ
น้ำอุ่น เอ๊ะแท้ๆเพิ่นเหี่ยวว่าว่าน้ำอุ่นว่าซ่าน
ลงมาสิสอนลอยนะ
ขึ้นมา
เอาลูกศิษย์มายังวะ
บอลงมาสิสอนเลย
ฮะ
บ่ได้เอาลูกศิษย์ยังมาปิ้ง
บ่
บ่
เอาเอา
เอาไปสิกินยังเขาจะไปซื้อของมาแจกบ่มีซ้ำ
เดี๋ยวโดนไม้ฟอย เอาเดี๋ยวโดนไม่ฟอย
เออหนาโบเตียง
สั่งเอา
บ่นะครับบ่เตรียมพร้อมครับ
ไม่หูจักเนาะ โอ้แบบเออสวีทหวานหน่อยหนึงอะนะไม่ไม่ขับไปไกลทางข้างนะ
สวีทหายยังกูจะหลุด
ตัดให้ดมนี่
คือตัวเหี้ย
เอ้ยเบิ้งเบิ้งหูสิภาค
เอาไม่ไผ่เลย
แฮกขึ้นมาแล้วก็แผล
คนนะคนว่าตัวเองคือตัวเฮีย
เออ
ขึ้นมา
เอ้า
โอ้ยปักหูเจะคอง เออ
อ๋อต้องไปแล้ว
สิขึ้นมาเดี๋ยวนี้
บอกอยู่ไปเลยนะ
ว้า ยิงก้นเด้
ตัวอะไรเนี่ย
เฮีย
ตัวเฮีย
กอง
แม่เฮีย
โอ้โห
ไปพายไปไปไหนวะ
อสอแฟนนะทุกคน
เอ้ยมาสอบ
ไม่ได้เห็นแฟนแต่เฮิงเลยเด้แล้วก็เห็นอสอ
เป็นอะไรหากันสามมือ
เงี้ยเลย
ฮะ
เงี้ย
คนแรกเขาเปไปทางอื่นนะ
เอาเงี้ยว่าประเทศเลย
โอ้โอ้
เพิ่งเห็นแล้วจะว่า
โอ้ยมันกินข่อยแล้ว
ทุกคนอาริตาเปียก พากลับขึ้นไปเนี่ยไม่เปียกเลยนี่
มาถอดดอก
ไปไป
ท้ายได้ไหมเจ้า
เปียกแล้วเปียกแล้ว
เอากองก็ได้ประสบการณ์เยอะแยะ
ก็ไปได้อยู่
เนี่ยทุกคนบรรยากาศ
อย่าลืม อย่าลืมไปกด
เข้าไปติดตามส่องสาวน้อยเนาะ
เออ แมน ยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนาะเออหน้าเก่าแต่ส่งใหม่
ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ ยูทูบเบอร์เฮาอยู่สวนเฮามีหกช่องนะทุกคนยืนเบิ้ง เบิ้ง
อ๋อยืนแล้ว
ยืนสิเป็นหยัง
ว่าจะคือแม่เพิด
เออกาแฟเพิร์ดอันเก่าคนสิเป็นหยัง
โอ้มันยืนขึ้นแล้วมันหนักเลย
<laughs>
อ้า
อย่าคือใส่แพนเพิร์ดดินะ
อย่าเบิ่งเลย
<laughs> นี่คือแพมเพิร์ดดินะ
ขายกันเลย
ยาแหละขึ้นก็ เบิ่งเบิ่งทางเทิงเพิ่นพากันกินอีสังนะอาริตาจะพาไปเบิ่ง ทุกคนตอนนี้พากันกินอย่างเนาะ
ยำสลัด
บีบคำบึง
กินข้าวน้ำเด้อแซ่บอร่อย
ใส่บ้างใส่บ้างกินน้ำมึงคุณได้การกินน้ำเพิ่น
บีบคำ
คุณน่ะ
แกนคอบ่
คนรวยก็เป็นแน่นั่นนะบ่
แขนทั้งคอ
คนรวย
อย่าไปย่างแถวตลาดเด้อ
ข้อขาดได้ป่าวะ
เพิ่นกินข้าวแรงเนาะทุกคนยำสลัดที่เอามาแต่เซโน มีเมนูยังไง
อันนี้มกปลาใส่ผักกระแยงมกพื้นท้องปลาใส่ผักกระแยงไข่มันพร้อมนี่ก็จะแซ่บ แล้วก็อันนี้ก็ก้อยปลาและอันนี้ก็มักลิ้นไม้ นี่ก็หน่อไม้ มาเด้อมาเด้อแซ่บ
ต้องผลิตน้ำซะแหละ
ฮะโอ้ยยาก
ไม่ยังขยะ มันลงไปลีน้ำน้ำกันแล้วนะเดี๋ยว
เอ อย่านลิ้นเลยเบิ่งกระมวนเลยเบิ่งนะ
เอ้ยท่านประธานก็บโซฟีมือลีลาเนาะวันนี้เนาะ
ไอ้เด็กๆเขาจัดการมาเนี่ย
บ่บ่ขี่ว่าวันนี้
ขี่แล้วเด้หลายหอบเลย
ขี่แล้วหอมเนาะฮอถ่ายประธานเนาะ
เจ้าบ่มาครับ
บ่เห็นอีป้าขี่เนาะคลิปนี้ เป็นได้เด็กๆทักทายเบิ้ง
สบายดีเขาเสียวิวอายุสิบแปด
อ้าวสิบแปดเลย บอยวิวสิบแปดปีแล้ว
พอแล้ว
สวัสดีคุณซีมอน
เป็นไงทุกคนม่วนอยู่บ่
ม่วน
ทุกคนคุ้นหน้าอยู่บ่เพราะว่าอาริตาเคยพาลงซ่องแล้วเนาะ แต่ละคนใหญ่เป็นบ่าวนี่ ไอ โอ เอ นี่เสียงแตกเป็นบ่าวเลยตื่นเอาทักทายบ้างเอ
สบายดี
สบายดีสบายดี
ล่มเนาะ
ซื้อมอนนะเว้ย
เจ็บห้ามเขาบ่ได้เจ็บห้ามเขาเจ็บแขน
เอออะไรนะ อันนี้เป็นบ่ นักแสดง อันสิพาไปเบิ่งร้านเขาเนาะ หลังจากที่บ่ได้มาจะโดน กล้าทักทาย สวัสดีซื้อหยังเนาะ
ซื้อกะก้า
ซื้อกะก้าเป็นไงมาสวนมวนบอ
มวน
บ่ได้มาจากเถื่อแหละเออบ่ได้มาจากเถื่อแหละ
บูฮูแล้วลืมแล้ว
จากเมื่อแล้ววันนี้ค่ะ
ยัง
เป็นไงกินแล้วข่าวฮะ
กินแล้ว
ลิ้นและน้ำ
กินแล้ว
มวนบอ
มวน
อืม อันนี้จะเป็นร้านเขาเองเนาะทุกคน สื่อเท่ากะก้าหรือว่าอานนท์นั่นบ่
แม่
เดี๋ยวนี้อยู่ห้องไหน
มสอง
เห็นอยู่บ่คลิปเอื้อใน YouTube
เห็น
กดไลค์อยู่บ่
บ่
คือบ่กด ฮะจะคือบ่กดข่อยเอื้อยจะได จะคือบ่กด เธอน่ะแล้วกดเด้อ
ได้
เออ เห็นแล้วเบิ่งอยู่บ่คลิปนะ
เบิ้ง
เบิ่งผัดบ่กดโอ้ร้านเจ้าของบ่ได้บ่ได้
คนรอคนรอคนรอในมือนั่นมือนี่
มันร้อนแล้วนะ
เป็นคนฟีบ้าแล้วนะ
ไม่เก่งค่ะ
เอี้ยเนี่ยฮะ งัว ฮะ
ยึดไปทุกอย่างเลย
ยืดเบิดอะไรมาฮะ
ทั้งไซคอ
เฮามีพิติเนาะ ว่าเบิ้ง
มื่อนี้เฮาสิมาเสร็จรถเทเพิ่งเนาะ
ล้างน้ำต่อ
หนักเหรอ
ตะกี้ดีครับ
เกลียดตัวเองยังนัก ขับจ้างล่างรถเด้อทุกคน
ก็อย่างเมื่อบ่ โอ้ ไม่ได้จะมาเป็นเมียเฮาเมื่ออะไร
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วอ่ะพอค่ะ ทุกคนเฮาสิปิดคลิปไปสมีเนาะขอบใจทุกคนที่ติดตามหับชมคลิปช่องเพิ่งแล้วก็แล้วก็ฝากช่องอลิตาสาวผมยาวเนาะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเบิ่งโฆษณาให้เราแล้วทุกคนเนาะ
ฝากช่องร้านเอ็มพีด้วยนะ
ฝากช่องอลิซาตาติมนี่เด้อ
หลายคนนะ
บ๊ายบาย
แล้วสวายเลย
ล้างเซ็กซี่ได้ไหมบัตรสุดท้าย
มาทีมาเสร็จบ่ถามบ่
ไม่คุยโชว์ไหนวะ
สร้างแม่งเลยนี่คือกบถึกเบ็ด
เป็นตาสักสุ่มเนาะ
เอ้า
ได้นี่เลย